สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสบู่ใส่น้ำผึ้งกันค่ะ โดยวิธีการทำนะคะจะเป็นสบู่สูตรสบู่น้ำมันกวนร้อนนะคะ นี่ใช้หม้อตุ๋นนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาใส่น้ำผึ้งกันค่ะ พร้อมแล้วไปชมสูตรกันเลยค่ะ สำหรับสูตรที่เราจะทำในวันนี้นะคะ เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้เลยค่ะ แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราทำเป็นแบบกวนเย็นนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาทำแบบกวนร้อนใช้หม้อตุ๋นนะคะ ไปทวนสูตรกันอีกรอบเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเพื่อนๆสามารถใช้น้ำถังน้ำลังก็ได้นะคะ น้ำเปล่าในสูตรเราจะใช้ 296 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นโซดาไฟนะคะ อันนี้เป็นโซดาไฟสำหรับทำสบู่ค่ะ จะใช้ 119 กรัมนะคะ ก็ให้เพื่อนๆชั่งนะคะ ให้ถูกต้องเนาะตามสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของน้ำมันนะคะ น้ำมันนี่เลย เราจะใช้น้ำมันบัวค่ะ 400 กรัมนะคะ น้ำมันบัวนะคะ ก็คือน้ำมันมะพร้าวผสมน้ำมันแก่นปาล์มนะคะ อัตราส่วน1:1นะคะ วันนี้เราจะใช้ น้ำมันบัวนะคะ 400 กรัมค่ะ น้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำมันรำข้าวค่ะ ใช้ 300 กรัมค่ะ น้ำมันรำข้าว 300 กรัม ต่อไปนะคะ โกโก้บัตเตอร์นะคะ ใช้ 100 กรัมค่ะ 100 กรัมก็คือ 1 ถุงนี้ไปเลยนะคะ ยังเย็นๆอยู่เลย เพราะว่าเราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ จะได้เก็บไว้นานๆเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนี่วันนี้เราจะใส่ไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เหมือนสูตรที่แล้วเลยนะคะ น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงทานาคานะคะ เห็นไหมคะ ผงทานาคาธรรมชาตินะคะ เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ใช้ 30 กรัมนะคะ เหมือนสูตรที่แล้วเลย 30 กรัม ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย คลิปนี้เราใช้น้ำหอมกลิ่นน้ำผึ้งนะคะจำนวน 30 กรัมนะคะ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆชั่งใส่ในบิ๊กเกอร์นะคะ 30 กรัมค่ะ มีอะไรอีก นี่เลยที่ขาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ไข่ผึ้งค่ะ ขี้ผึ้งธรรมชาตินะคะ ตัวนี้เนาะ เราจะใส่ไป 1 ก้อนนะคะ ช่วยเพิ่มความแข็งให้กับสบู่นะคะ แล้วก็ให้สบู่เนี่ย ละลายช้าลงนะคะ 1 ก้อนนี้ก็จะหนักประมาณ 20 กรัมนะคะ มีอะไรอีก ของตกแต่งนะคะ ของตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นสครับนะคะ เม็ดสครับ poppy seed นะคะ ตัวนี้เนาะจะเป็นตัวสครับที่ ไม่ทำให้บาดผิวนะคะ สครับอย่างอ่อนโยนนะคะ ใส่ตามใจชอบนะคะ ตัวนี้นะคะ อะไรเอ่ยนะนี่ก็คือตัวดอกมะลินะคะ ดอกมะลิอบแห้งนะคะ แล้วก็จะมาโรยบนหน้าสบู่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ในการทำสบู่ก็ให้เพื่อนๆไปเตรียมน้ำด่างกันค่ะ ไปชมวิธีการเตรียมน้ำด่างได้เลยค่ะ
ต่อไปจะเป็นวิธีขั้นตอนการเตรียมน้ำด่างนะคะ น้ำด่างก็จะประกอบไปด้วยน้ำเปล่านะคะนี่เลย แล้วก็โซดาไฟนะคะ เราก็ชั่งเตรียมไว้แล้วนะคะ สูตรนี้นะคะที่ต้นคลิปเนาะเราก็แจ้งกันไปแล้วค่ะว่าใช้อะไรเท่าไหร่ ถ้าใครชั่งเสร็จแล้วเนาะโซดาไฟเนี่ยก็จะปิดถุงแบบนี้นะคะ มัดเก็บไว้เหมือนเดิมเลย มายังไงก็เก็บไว้อย่างนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ มัด2ชั้นแบบนี้เลยเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ผสมเลยนะคะ โดยที่เราจะนำโซดาไฟนะคะ ผสมลงในน้ำเปล่าค่ะ แบบนี้เลย คนจนละลายนะคะ อย่าลืมนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะทำนอกบ้านนะคะ ให้ใส่ถุงมือ แมสปิดจมูกด้วยนะคะ ปิดจมูกปิดปากเนาะ แว่นตา เห็นไหมคะ ตอนนี้โซดาไฟละลายจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ข้างนอกบ้านแบบนี้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะน้ำด่างของเราพักไว้ข้างนอกบ้านนะคะ รอให้อุณหภูมิลดลงนะคะ ต่อไปในห้องของเรานะคะ ในห้องทำสบู่ของเรา เราก็จะมาเตรียมน้ำมันลงในหม้อกวนสบู่ของเราเลยค่ะ หม้อตุ๋นนะคะ เราจะมาเทน้ำมันบัวก่อนเลยนะคะ ตามสูตรเลยนะคะ ตามสูตรนั่นก็คือ 400 กรัมนะคะ 400 กรัม จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆเทลงในหม้อตุ๋นเลยนะคะ แล้วก็เปิดไฟไฮเลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่ตัวนี้ค่ะ โกโก้บัตเตอร์นะคะ 100 กรัมก็คือ 1 ถุงเลยนะคะ ที่เราแพ็คจำหน่ายเนาะ ใส่ไปเลย จากนั้นนะคะเราก็ใส่ตัวนี้ไปเลยค่ะ ขี้ผึ้งนะคะ1ก้อนนะคะ น้ำหนัก20 กรัมนะคะโดยประมาณใส่ไปเลย ตอนนี้เนาะเราเหลือน้ำมันอีก1ตัวนะคะนั่นก็คือน้ำมันรำข้าวนะคะเดี๋ยวน้ำมันรำข้าวนะคะเราจะใส่หลังจากที่ขี้ผึ้งแล้วก็โกโก้บัตเตอร์ละลายทั้งหมดนะคะเราจะมารอให้ขี้ผึ้งกับโกโก้บัตเตอร์ละลายก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะโกโก้บัตเตอร์แล้วก็ขี้ผึ้งนะคะได้ละลายหมดเรียบร้อยนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะชั่งน้ำมันรำข้าวนะคะจำนวน300 กรัมนะคะนี่เลยนะคะแล้วก็เทลงไปรวมในหม้อตุ๋นเลยนะคะ เพื่อนๆได้ยินชัดไหมคะพอดีตอนที่นิวถ่ายอยู่นี่นะคะฝนตกหนักมากเลยนะคะก็เลยอาจจะได้ยินเสียงฝนตกเล็กน้อยนะคะ จะพยายามพูดดังๆละกันเนาะ ลองมาเช็คอุณหภูมิดูนะคะว่าในหม้อตุ๋นนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ 71 องศาค่ะซึ่งร้อนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนิวจะลดไฟนะคะให้เป็นไฟอุณหภูมิต่ำๆแล้วกันเนาะไฟโลนะคะจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆชั่งสมุนไพรทานาคานะคะจำนวน30 กรัมนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทลงไปในหม้อตุ๋นเลยนะคะ นี่แล้วก็คนนะคะ ให้สมุนไพรละลายให้หมดนะคะ ตอนนี้นะคะนิวได้นำน้ำด่างนะคะที่พักไว้ข้างนอกบ้านนะคะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คอุณหภูมิกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะฝั่งนี้ก็เป็นหม้อตุ๋นของเราเนาะในหม้อตุ๋นนี้นะคะทานาคาก็ละลายแล้วนะคะ ลองมาเช็คอุณหภูมิกัน 88 องศาเซลเซียสนะคะร้อนมากๆแล้วก็น้ำด่างของเรา 68 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งจะมีผลอะไรไหมก็คือมีนะคะแต่ก็ไม่ได้ เลวร้ายอะไรไม่ได้มีผลอะไรมากนะคะแค่ถ้าอุณหภูมิมันต่างกันมากๆเนี่ย มันก็ คือมันร้อนเนาะไอ้หม้อในหม้อตุ๋นนี้ก็ร้อนร้อนมากแล้วก็ น้ำด่างก็ร้อนเหมือนกันถ้าเกิดว่าเอามาผสมกันปฏิกิริยาการเกิดสบู่มันก็จะเกิดขึ้นอย่างแบบรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะคะอาจจะทำให้แบบสบู่ฟู ก็ได้นะคะล้นหม้อถ้ามือใหม่ก็อาจจะตกใจนิดนึงเนาะ โอเคเรามาเทกันเลยนะคะเทน้ำด่าง ลงในหม้อตุ๋นกันเลยนะคะ กรองด้วยนะคะแบบนี้เนาะ เผื่อแบบมีเศษอะไรที่มันแปลกปลอมนะคะแล้วก็จะได้เป็นการกรองไป ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะ แล้วเราก็กวนเลย กวนให้ส่วนผสม เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะ ร้อนมากแล้วก็สบู่ก็แบบ เริ่มเทรส เราก็ใช้ ตะกร้อกวนเลยนะคะ แบบนี้เนาะ เห็นชัดไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ผลก็คือสบู่เนี่ยมันจะแบบเทรสเร็วมาก ก็คือข้นเร็วนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปแบบกวนเย็นก่อนหน้านี้เนาะที่เราทำสูตรเดียวกัน มันก็จะเทรสช้ากว่านี้นะคะ แต่อันเนี้ยคือมันเป็นการกวนร้อนเนาะ อุณหภูมิมันก็ร้อนนะคะ อุณหภูมิมันเยอะไง มันก็เป็นตัวเร่ง นะคะ แล้วก็ มันก็อาจจะมีผลทำให้เกิดสบู่แยกชั้นนะคะ เนาะ นี่เราก็จะคนไปเรื่อยๆ ให้มันเนียนๆเข้ากันนะคะ ตอนนี้เราค้างอะไรบ้างคะ ค้างใส่อะไร ค้างใส่น้ำหอมเนาะ ก็จะมีน้ำหอมนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ดอกมะลิแห้งนะคะ ท็อปปิ้งทีหลังเนาะ แล้วก็ ผง poppy seed ก็ทีหลังนะคะ ก็เหลือแค่นี้เนาะ อีก4อย่าง เห็นไหมคะ แบบ ข้นเร็วมาก เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ใส่ถุงมือนะคะ แบบนี้ใส่แมส ใส่แว่นตาด้วยก็ดีนะคะ ถ้ามือใหม่เนาะ ถ้าเป็นมือเก่านี่เขาจะแบบ ไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วฉันจะทำละ แต่ก็ต้องใส่ถุงมือนะคะ เนาะ ถุงมือ ถ้ามือใหม่ก็ต้องใส่แว่นตาก็จะดีแบบ ถ้ายังไม่ชำนาญ ถ้าเรากวนๆมันอาจจะกระเด็นเข้าตานะคะ อันนี้ก็จะอันตรายเนาะ ผ่านไปนะคะ ไม่ถึง5นาทีสบู่ของเราก็เห็นไหมคะ ข้นหนืดประมาณนี้เนาะ นิวว่านิวจะมาใส่น้ำผึ้งเลยนะคะ ใส่น้ำผึ้งลงไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใส่เยอะสบู่ก็จะแบบนิ่มอีกละ แล้วก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมนะคะ ว่าสบู่เราจะแยกชั้นหรือเปล่าเนาะ ใส่น้ำผึ้ง ประมาณ2ช้อน อาจจะใส่ได้ถึง3ช้อนนะคะ แต่ว่า2ก่อนละกัน <laughs> แล้วก็คนเลยให้เข้ากัน สีเปลี่ยนเลยเห็นไหมคะ ใส่น้ำผึ้งแล้วสีจะแบบ สีเปลี่ยนเร็วมาก จะแยกชั้นหรือเปล่า ลุ้นหน่อย น้ำผึ้งไหม้นะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เนาะสีมันก็เลยเข้ม ค่อยๆกวนแล้วกันเนาะ ใช้ไม้พายด้วยนะคะ ปาดขอบมัน เริ่มได้กลิ่นน้ำผึ้งนะคะ เหลวขึ้นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เมื่อกี้มันหนืดๆเนาะ ตอนนี้ดูแบบเนื้อมันเหลวๆใช่ไหม มันร้อนมากเลย มันอาจจะแยกชั้น เราก็คนๆไปนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> เดี๋ยวเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ บ้านสบู่ช่อผกานะคะ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะ เพจ Facebook นะคะ เพื่อนๆก็สามารถ search บ้านสบู่ช่อผกาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นโลโก้รูปบ้านนะคะ แล้วก็กลุ่มนะคะ กลุ่มใน Facebook เราก็มีนะคะ เพื่อนๆ ก็เข้าไปได้ กลุ่มก็ชื่อกลุ่มว่าบ้านสบู่ช่อผกานะคะ Line แอดนะคะ เพื่อนๆก็แอดมาได้เลย สีเขียวมุมตรงนี้นะคะ แอด PAKAsoap นะคะ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการจำหน่ายก็จะมีทั้ง Line แอดนะคะ จำหน่ายสินค้านะคะต่างๆ Lazada Shopee นะคะ ก็มีก็ search ได้เลยนะคะ นี่ แบบนี้ มันแยกชั้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องตกใจ ดีมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นแบบ กับตาเนาะ แต่ถ้ามันแยกชั้นก็ไม่ต้องตกใจ เราก็แค่คนให้มันเข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเราอาจจะปิดไฟหม้อตุ๋นก่อนก็ได้เนาะ ให้มันเข้ากัน ตอนนี้ปิดแล้วนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเนาะ เหมือนสบู่แบบ ร้อนอะ่ะ มันปะทุขึ้นมา ไม่ต้องตกใจ คนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่สบู่แยกชั้นเนาะ เมื่อกี้เนาะที่มันแยกชั้นแล้วนิวก็คนกวนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ 5 นาที 5 นาทีสบู่ก็เริ่มแบบ เข้ากันอีกครั้งนะคะ แต่ว่ายังไม่ 100% แต่ตอนเนี้ยนิวปิดไฟมันด้วยเนาะ ถ้าสบู่มันแยกชั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆปิดไฟไว้ก่อนเลยนะคะ มันร้อนเนาะ เห็นไหมคะ ถ้ามันเย็นเนี่ย มันก็จะเริ่มแบบหนืดละ เริ่มเข้ากันนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มแบบ คนยากอะเนาะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ สำหรับมือใหม่เนาะนิวก็อยากจะฝากให้ดูคลิปเยอะๆนะคะแล้วก็ดูอย่างละเอียดนะคะแล้วก็จดตามด้วยก็จะดีนะคะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยมั่นใจในการลงมือทำนะคะ ทำให้เรามีความเข้าใจแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ รับรองทำได้แน่นอนนะคะประสบความสำเร็จแน่นอนเห็นไหมคะ มันก็จะนี่ เข้ากัน นะคะคนไปคนอย่างเงี้ย คนไปตอนนี้เราปิดไฟอยู่นะ คือหม้อตุ๋นตอนนี้ก็ไม่มีขายแล้วนะคะคิดว่าไม่น่ามีขายแล้ว หม้อตุ๋นแบบเนี้ยแบบใสๆเนาะมันอาจจะหายากให้เพื่อนๆไปซื้อแบบ อาจจะเป็นออโต้เนาะหรือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นเซรามิกนะคะไม่ใช่หม้อหุงข้าวนะคะถ้าเป็นหม้อหุงข้าวใช้ไม่ได้นะคะ นี่ โอเค เข้ากันแล้วนะคะสวยงาม ตอนนี้เราเหลือน้ำหอมเนาะ เดี๋ยวนิวขอเปิดไฟอ่อนละกัน เปิดไฟอ่อน เห็นไหมคะมันก็จะแบบฟูๆอะเนาะ เปิดไฟอ่อนแล้วก็มาเตรียมน้ำหอมกันดีกว่า เตรียมส่วนผสมที่เหลือ ไหนขยับนิดนึง หรือว่าเราจะมาใส่ poppy seed ดีกว่าไหมใส่ poppy seed เนาะ ใส่ poppy seed เป็นสครับ เม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะไม่บาดผิวเนาะ คลิปที่แล้วใส่นิดเดียวคลิปนี้ขอใส่เยอะหน่อย ไหนแล้วเราก็ ลองคนดู คนให้กระจายเนาะ เนี่ยค่ะหน้าตาสบู่มันก็จะประมาณนี้เนาะถ้าสบู่มันสุก ก็ให้เพื่อนๆแบบสังเกตดูเอาเองแล้วกันนะคะให้เหมือนในคลิปเนาะมันจะแบบ เหมือนอะไรเหมือนเจลเหมือนสังขยาอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ปิดไฟดีกว่าคือว่าสบู่มันสุกแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะต้องรอให้อุณหภูมิมันลดลงแล้วเราถึงจะใส่น้ำหอมเนาะตอนนี้เราก็มาชั่งน้ำหอมดีกว่า ไปชั่งน้ำหอม นี่นะคะวันนี้เราใช้กลิ่นน้ำผึ้งนะคะจำนวน 30 กรัมนะคะชั่งเอาเลยเนาะ30 กรัมเตรียมไว้ข้างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอยกสบู่ลงนะคะนี่ยกแบบนี้ แล้วก็เตรียมโมนไม้นะคะ นี่นะคะโมนไม้เตรียมไว้ใกล้ๆเลยนะคะ โมนไม้พร้อมโมนซิลิโคนแบบนี้ ดูหน่อยเช็คดูหน่อย เห็นไหมคะสบู่สุกแล้วก็จะประมาณนี้ เม็ด poppy seed ใส่ได้อีกไหม ใส่ได้อีกนะคะ เป็นสครับ ธรรมชาตินะคะ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่ามันสีเข้มไปหมดเลย แล้วก็น้ำหอมนะคะน้ำหอมเดี๋ยวเราจะรอให้อุณหภูมิสบู่มันลดลงอีกนิดนึงนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 93 องศานะคะก็คือร้อนมากนะคะ อยากให้เหลือสักประมาณ 80 เนาะ ประมาณ 80 หรือถ้ามันแบบ เย็นกว่านี้มันก็อาจจะเทลงโมนยากนะคะเพื่อนๆให้เรา เอาตามความถนัดของเรานะคะ สบู่สุกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่น้ำหอมน้ำผึ้งนะคะกลิ่นตอนนี้ก็คือแบบ เหมือนคาราเมลเลยอะน้ำผึ้งแบบน้ำผึ้งไหม้อะเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวรออุณหภูมิมันเย็น นิดนึง หรืออาจจะปิดฝาไว้สักครู่นะคะ ปิดฝาไว้สักครู่เพราะว่าถ้าเปิดฝาทิ้งไว้เดี๋ยว สบู่มันก็อาจจะแห้งเนาะตรงที่มันโดนอากาศเนาะ ปิดฝารอแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะได้แล้วนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิเราก็ลองแตะๆดูก็พอนะคะว่ามัน อุ่นลงหรือยังนะคะ เห็นไหมคะขอบเนี่ยมันจะแห้งเนาะเราก็ต้องหมั่น แคะมัน ประมาณ 77 องศานะคะ เรามาใส่น้ำหอมกันเลย คนให้เข้ากัน นะคะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เทใส่โมนเลยนะคะ ตักก็ได้นะคะ ใช้ไม้พายตักนะคะ ตักใส่โมน แบบนี้เนาะ โอเค ตักแล้วนะ หอมกลิ่นน้ำผึ้งแบบสดชื่นมากเลยนะคะ จะมีกระแทกโมนหน่อยนะคะ กระแทกให้สบู่นะคะ มันไม่มีฟองอากาศเนาะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาตกแต่งหน้าสบู่นะคะ โดยการโรยนะคะ กลีบดอกมะลิแห้งนะคะ กระแทกบนพื้นก็ได้นะคะ ยกลงไปกระแทกที่พื้นเนาะ ข้อดีของสบู่กวนร้อนนะคะ นั่นก็คือ ทำให้เรา ใช้เวลาไม่นานนะคะ กว่าที่สบู่จะใช้ได้นะคะ เราก็รอมันแข็งอะไรเงี้ย เราก็คือใช้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นสบู่กวนเย็นนะคะ เพื่อนๆต้องรอถึง1เดือนนะคะ แต่อันนี้เป็นสบู่กวนร้อน ก็รอให้มันแข็งแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตอนให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะรอให้สบู่แห้งแล้วก็เราก็จะมาตัดสบู่ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็จะมีบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ นี่นะคะ สบู่กวนร้อนเนาะ มันก็จะมีความขรุขระความ เนื้อหยาบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบแบบเนื้อเนียนนะคะ ก็ไปทำสบู่กวนเย็นนะคะ ไปดูวิธีทำสบู่กวนเย็น มาเราจะมาโรยดอกมะลิกันเลยนะคะ นี่เนาะ โรยดอกมะลิ อาจจะแบบ โปะโปะเข้าไป นี่เนาะ จิ้มจิ้มลงไปหน่อยนะคะ เพราะว่าสบู่หน้ามันเริ่มแห้งเนาะ มันอาจจะไม่ติดแล้วก็ใช้มือดันๆเข้าไป กดลงไปนิดนึงเนาะให้มันติด จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะวางตั้งทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ1คืนค่ะ1คืนเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ1คืนเท่านั้นนะคะสบู่ของเราก็เซ็ตตัวค่ะ นี่คือสบู่น้ำมันกวนร้อนนะคะ ที่เรา ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะสีก็เข้ม แกะออกจากโมลเลยนะคะ แกะง่ายมากนะคะเพราะว่าเรา ใส่ตัวขี้ผึ้งลงไปนะคะมันช่วยให้สบู่แบบ แข็งเนาะแล้วมันก็ออกจากโมลง่าย ดอกไม้หล่นเล็กน้อยนะคะ หอมมากแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นเม็ดสครับนะคะ เล็กๆจุดๆดำๆเนาะเป็นเม็ด poppy seed นะคะ มาเรามาตัดกันเลย ใส่เครื่องตัดสบู่ของเราเลย อาจจะวางแบบเอียงๆแบบนี้เนาะ ไม่ต้องวางตั้งนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ตอนตัดอ่ะมันจะขูดกับเนื้อดอกมะลิของเราเนาะ มาเลย แบบนี้เลย หนึ่งก้อน หลังจากที่เพื่อนๆตัดสบู่ครบทุกก้อนแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะวางทิ้งไว้อีกประมาณสัก3วันนะคะหรือว่า5วันเนาะเพื่อที่น้องสบู่ของเราเนี่ยจะได้แข็งตัวมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ และนี่ก็เป็นข้อดีของสบู่กวนร้อนนะคะที่หลังจากที่เราตัดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เราก็สามารถนำมาใช้ได้เลยแต่ว่าเราอาจจะ พักทิ้งไว้หรือว่าวางตั้งทิ้งไว้นะคะอีกสัก 3-4 วันเพื่อให้เขาแข็งตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยู่บ้านนะคะว่างๆอยากจะหาวิธีการทำงาน DIY ต่างๆนะคะเพิ่มความรู้หรือว่าเพิ่มรายได้ให้กับตนเองนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้าชมเว็บไซต์ www.pakasoap.com นะคะ ทางบ้านสบู่ช่อผกาของเรานะคะก็จะมีเซต DIY เซตคิดต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดทำสบู่กาแฟนะคะชุดทำสบู่กลีเซอรีนชุดทำสบู่น้ำมันนะคะชุดทำแชมพูสระผมชุดทำ ครีมอาบน้ำชุดทำเจลแอลกอฮอล์โอ้โหเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้าชมที่เว็บไซต์ของเราได้นะคะหรือว่าแอดไลน์นะคะสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย